โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ได้รับเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของยอดเงินที่เราทำการถอนไปในคลิปก่อนหน้านี้นะครับสำหรับเหรียญ Dogecoin หนึ่งร้อยสิบห้าจุดหกแปด Dogecoin นะครับที่ได้รับเข้ากระเป๋ามาเรียบร้อยแล้วนะครับคำนวณในราคาเงินบาทตอนนี้เนี่ยต่อหนึ่ง Dogecoin นะครับรวมแล้วเนี่ยได้ หกร้อยสามสิบจุดศูนย์หก สตางค์ราคาต่อ Dogecoin เนี่ยอยู่ที่ ห้าบาทจุดสี่ห้า สตางค์นะครับราคาของ Dogecoin ตอนนี้เนี่ยก็ลงจากคลิปที่ผมถอนนะครับในคลิปที่ผมถอนไปเนี่ยราคา Dogecoin เนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดห้า ถึง หก บาทต่อหนึ่ง Dogecoin นะครับตอนนี้ราคาลงก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเราทำฟรีเราไม่ได้ลงทุนเนาะก็ถือว่ายอดเนี่ยตามนี้เลยนะครับใครสนใจที่จะทำเหรียญ Dogecoin หรือว่าเหรียญ Crypto อื่นๆนะครับดูได้ในคลิปนี้ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้ก็จะมาอัปเดตนะครับในส่วนของการทำเหรียญ Crypto นะครับที่ไม่ได้ลงทุนทำได้ทั้งมือถือ Android และก็ iOS นะครับในคอมพิวเตอร์เนี่ยเราก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับในคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยผมได้ลงคลิปการถอนเงินไปนะครับก็คือน่าจะลงไปเมื่อวานนี้นะครับก็ได้รับเงินเข้ากระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะครับใครที่เคยใช้งานแล้วเนี่ยก็ยังทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมเลยส่วนใครที่ยังไม่เคยทำยังไม่รู้จักยังไม่เคยสมัครนะครับก็ดูคลิปให้จบก่อนหากสนใจนะครับค่อยไปลองสมัครทำดูได้นะครับสิ่งแรกเลยที่เราจะต้องทำในส่วนของเหรียญ Crypto เนี่ยก็คือกระเป๋าเราจะต้องมีก่อนกระเป๋าเนี่ยจะต้องเป็นกระเป๋า Crypto โดยตรงนะครับจะเป็นกระเป๋าไหนก็ได้นะครับค่ายไหนก็ได้จะเป็น Bitkub Binance SatangPro บิทาซซ่า FaucetPay KuCoin โอ เค เอ็กซ์ นะครับหรือว่า MetaMask นะครับก็สามารถใช้ในการรับเหรียญได้แล้วแต่เราเลยนะครับว่าเราจะเลือกใช้กระเป๋าไหนในการรับเงินนะครับผมเลือกใช้เป็น Bitkub นะเพราะว่าใช้บ่อยที่สุดแล้วสำหรับ Bitkub นะครับราคา Dogecoin ตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าลงตาม Bitcoin นะ Bitcoin เนี่ยราคาลงนะครับมันก็น่าจะลงด้วยตามกระแสของเหรียญด้วยนะครับผม ห้าจุดสี่สี่ ต่อหนึ่ง Dogecoin นะครับลงมา ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อวานนี้ยังขึ้นอยู่เลยนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็เก็บฟรีไว้ได้นะครับผมรอราคามันขึ้นตามที่เราพอใจเราค่อยขายก็ได้นะสำหรับช่องทางที่ใช้ในการหาเหรียญ Crypto เนี่ยก็จะเป็นเว็บไซต์นี้เลยนะครับมีชื่อว่า คอยเพยู ดอท คอม นะครับก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถทำเหรียญ Crypto ได้โดยที่ไม่ต้องไปลงทุนจะเป็นมือถือ Android iOS หรือว่าบนคอมเนี่ยก็สมัครทำได้เลยไม่ต้องดาวน์โหลดแอปด้วยนะครับเป็นการใช้งานผ่านตัว Google นะครับลิงก์การสมัครนะครับผมจะปักหมุดไว้ตรงคอมเมนต์นะสามารถกดสมัครเข้ามาทำเงินได้เลยส่วนขั้นตอนวิธีการสมัครถ้าเราสมัครไม่เป็นก็จะมีคลิปแนะนำไว้ให้ด้านล่างนะครับสามารถกดเข้าไปดูได้นะตรงคำอธิบายด้านล่างคลิปวิดีโออันนี้ก็เป็นหน้าประวัตินะครับในการถอนเหรียญ Dogecoin นะครับสิบรายการล่าสุดที่ถอนไปนะรายการแรกนะครับ Dogecoin ที่ผมถอนนะครับคือยอดนี้นะครับ หนึ่งร้อยสิบห้าจุดหกแปด Dogecoin นะครับก็ได้รับเข้ากระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะครับถอนไปเมื่อวานนี้เองนะครับหนึ่งวันเงินก็เข้าเลยนะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้นะครับก็นี่เลยนะครับยอดเหรียญ Dogecoin ที่ถอนไปนะครับก็ได้รับทุกรายการนะไม่เคยเจอปัญหาที่ว่าถอนแล้วเงินไม่เข้านะครับก็ถอนแล้วได้รับเงินทุกรายการเลยนะครับสำหรับคนไหนที่ยังมีเว็บไซต์นี้อยู่เนี่ยก็ยังทำเงินได้นะส่วนใครที่ยังไม่มีก็ ดูขั้นตอนการใช้งานก่อนนะครับ ถ้าเราดูแล้วเราสนใจเราค่อยไปสมัครทีหลังก็ได้นะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเมนูด้านซ้ายมือนะครับว่ามีเมนูอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ทำเงินอย่างไรนะครับ เริ่มจากเมนูที่หนึ่งเลยนะครับ Dashboard นะครับ การใช้งานนะครับ แนะนำให้เป็นตัว Google Chrome นะครับ เพราะว่ามันสามารถแปลภาษาได้นะครับผมแบบนี้เลยทั้งในมือถือและก็ในคอมพิวเตอร์นะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นยอดคงเหลือของเรานะครับ หรือว่าเป็นคะแนนนะครับที่จะใช้ในการแลกเปลี่ยนเป็นเหรียญ Crypto นะครับ หนึ่งแปดห้าห้า คะแนนนะครับ กดถอนเงินตรงนี้ได้เลยสำหรับการถอนเงินเนี่ยก็จะมีการถอนแบบเหรียญ Crypto แล้วก็เป็นบัตรของขวัญในการเติมเกมนะเดี๋ยวเรามาดูการถอนเหรียญ Crypto กันก่อนสำหรับเหรียญ Crypto เนี่ยก็สามารถเลือกได้เลยว่าเราจะถอนเหรียญอะไรนะครับบิตคอยน์เป็นดอลลาร์ในส่วนของกระเป๋า Payeer Dogecoin Ethereum Litecoin Tron ยู เอส ดี ที นะครับ Binance Binance นี่เป็นเหรียญ บี เอ็น บี นะทุกคน Solana นะครับ Shiba Matic นะครับแล้วก็เป็นในส่วนของกระเป๋า FaucetPay จะเป็นในส่วนของ Bitcoin นะแล้วก็จะเป็นเหรียญ ยู เอส ดี ซี นะครับแล้วก็ Terra นะครับประมาณนี้เราชอบเหรียญไหนเราก็เลือกได้เลยนะครับอย่างเช่นเราจะถอนเป็น Dogecoin นะครับก็เลือก Dogecoin แล้วก็ตรงที่อยู่ตรงนี้เนี่ยถ้าเรายังไม่ได้เพิ่มหรือว่ายังไม่ได้แก้ไขนะครับแล้วก็กดตรงรูปดินสอตรงนี้ได้นะครับแล้วก็มากดตรงคำว่ากระเป๋าสตางค์นะครับแล้วเราก็เลือกตรงเหรียญ Dogecoin จากนั้นเนี่ยให้เราเพิ่มที่อยู่ลงไปนะครับจะใช้เป็นกระเป๋าไหนก็ได้ในการเพิ่มนะ Bitkub ก็ได้นะแล้วก็เลือกได้เลยแล้วเราก็เพิ่มลงไปจากนั้นก็กดต่อไปนะครับทำตามขั้นตอนได้เลยง่ายๆแค่นี้นะครับในส่วนของการเพิ่มที่อยู่นะครับบัตรของขวัญนะครับผมขั้นต่ำในการถอนเนี่ยจะต้องมี สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ คะแนนนะครับผมยังไม่ครบนะการถอนเงินเนี่ยจะเป็นพวกการเติมเกม พับ จี Mobile แล้วก็เป็น Garena Free Fire แล้วก็เป็น Fortnite แล้วก็ของรางวัลอื่นๆนะครับสามารถกดเข้าไปดูได้นะเรามาดูที่เมนูที่สองนะครับในการดูโฆษณานะครับการทำเงินก็จะมีสองวิธีนะครับหนึ่งคือการคลิกเว็บไซต์โฆษณาสองคือการทำในส่วนของ offer ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำแบบสำรวจนะครับและก็การดาวน์โหลดแอปเกมนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับการดูโฆษณานะครับจะแบ่งเป็นสอง สองแบบหนึ่งคือการดูแบบหน้าต่างแล้วก็แบบไม่มีหน้าต่างนะครับผมอันแรกเนี่ยเป็นโฆษณาไร้กรอบนะครับกดเข้าไปแบบนี้แล้วเราก็มาเลือกดูว่าเราจะดูเว็บไซต์ไหนแล้วก็กดเข้าไปตรงตัวหนังสือสีฟ้าได้เลยนะครับห้าวินาทีอ่ะกดเข้าไปพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยก็ให้เรารอเวลานะครับจากหน้าเว็บไซต์ของ CoinPayU เนาะห้าวินาทีพอครบเวลาแล้วเนี่ยเราก็ทำการกากบาทปิดไปได้เลยเสร็จแบบนี้กากบาทปิดแล้วเราก็จะได้รับในส่วนของคะแนนอันนี้คือการดูเว็บไซต์โฆษณานะครับมีทั้งหมดยี่สิบเอ็ดงานนะเราสามารถกดได้เลยแล้วก็เป็นโฆษณาไร้กรอบนะครับอ่าแบบมีกรอบเนาะอันนี้วิธีการทำก็เหมือนกันนะครับกดไปที่เว็บไซต์นะครับแล้วก็รอนะครับอันนี้จะมีแท็บให้เราดูด้านบนตรงนี้เลยนะครับพอแท็บตรงนี้เต็มหลอดแล้วเนี่ยเราก็ทำการปิดโฆษณาได้เลยนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะได้รับคะแนนขึ้นมาแบบนี้เลยนะในการกดนะครับต่อไปก็เป็นเมนูข้อเสนอนะครับสำหรับข้อเสนอเนี่ยก็จะมีทั้งการดาวน์โหลดเกมแล้วก็การทำเว็บไซต์แบบสำรวจก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละบุคคลนะบางคนอาจจะชอบในการเล่นเกมมากกว่านะครับเดี๋ยวผมกดให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับผมสำหรับเกมนี้มีค่าตอบแทนต่อในการเล่นเกมเนี่ย หนึ่ง จุดห้าสอง ดอลลาร์นะครับวิธีการทำนะครับหนึ่งเลยนะครับแล้วก็มาดูตรงรางวัลตรงนี้นะครับหนึ่งเลยคือการเล่นเกมดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องก่อนนะครับแล้วก็ผ่านระดับ ยี่สิบ ห้าสิบ แปดสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับผมนี่คือขั้นตอนการทำภารกิจนะครับอ่าให้อ่าแล้วเสร็จเนี่ยภายใน สามสิบ วันนะครับให้เราทำภารกิจให้จบก่อนระยะเวลา สามสิบ วัน ยืนยันภายใน ยี่สิบเก้า วัน เก้า ชั่วโมงนะครับในส่วนของการตรวจสอบหลังจากที่เราทำจนจบภารกิจแล้วนะไม่ใช่ว่าเราทำเสร็จปุ๊บเราจะได้รับคะแนนทันทีต้องมีการตรวจสอบยืนยันคะแนนของเราด้วยนั่นเองนะครับเกมนี้เนี่ยมีค่าตอบแทนอยู่ที่ ห้า ดอลลาร์นะครับผมอันนี้ก็เหมือนกันนะทำตามภารกิจก่อนครบ สามสิบ วันนะครับใครที่ไม่ค่อยถนัดในการเล่นเกมนะครับก็มาดาวน์โหลดตรงนี้นะครับอ่ามากดตรงนี้เลยนะครับแบบสำรวจนะแบบสำรวจเนี่ยจะเป็นเว็บไซต์ของเขานะครับแล้วก็แค่เข้าไปทำเข้าไปตอบนะครับอ่าเปอร์เซ็นต์ในการรับแต่ละเว็บไซต์เนี่ยก็จะมี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้วก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่ำสุดนะครับประมาณนี้เมนูต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของโฆษณานะครับสำหรับโฆษณาเนี่ยจะเป็นการสร้างโฆษณาหรือว่าลงโฆษณาในส่วนของ CoinPayU เนาะอันนี้ก็ข้ามไปก่อนนะครับต่อมาก็จะเป็นในส่วนของเมนู Leaderboard นะครับในการจัดอันดับนะครับติดอันดับรับเงินรางวัลเพิ่มเติมตรงนี้เนี่ยก็เป็นกิจกรรมที่เราสามารถเข้าร่วมกิจกรรมในการทำรายได้เพิ่มได้นะครับอันแรกนะครับ ห้าพัน ดอลลาร์ต่อหนึ่งเดือนนะครับ Leaderboard นี้จะเป็นในส่วนของพันธมิตรนะครับหรือว่าการแนะนำเชิญชวนเพื่อนให้ติดอันดับนะครับผมถ้าเราติดอันดับหนึ่งถึงร้อยเนี่ยเขาก็จะมีเงินรางวัลให้ตามลำดับที่เขากำหนดไว้นะครับอันนี้เราต้องไปทำนะใครที่ไม่ได้เชิญเพื่อนเนี่ยก็ไม่ไม่ทำตรงนี้ก็ได้นะครับเข้าร่วมกิจกรรมนี้ได้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบรายวัน หนึ่งร้อย ดอลลาร์นะครับว่าหนึ่งวันเนี่ยคุณสามารถทำรายได้จากการแนะนำเพื่อนหรือว่าแนะนำเพื่อนเนี่ยได้มากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็ดูตรงนี้ได้เลยต่อไปก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับในการเข้าร่วมกิจกรรมหรือว่ารับเงินรางวัลนะครับอันนี้ก็จะเป็น Leaderboard ในส่วนของการทำในส่วนของ Offer นะครับไม่ว่าจะเป็นการทำแบบสำรวจหรือการดาวน์โหลดแอปเกมต่างๆนะครับที่จะมีรายได้เยอะที่สุดนะครับตรงนี้เนี่ยเขาแจก ห้าพัน ดอลลาร์ต่อหนึ่งเดือนเหมือนกันนะครับเฉลี่ยหนึ่งร้อยคนนะก็สามารถไปทำกันได้นะครับรายเดือน Leaderboard ในส่วนของอันนี้เนี่ย Offer นะครับก็จะแจกอยู่ที่ ห้าพัน แล้วก็รายวัน สองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์นะครับซึ่งจะแตกต่างจากการทำการเชิญเพื่อนเนาะเชิญเพื่อนรายวันเนี่ยเขาให้แค่ร้อยดอลลาร์นะทุกคนแล้วก็ Offer เนี่ยให้สองร้อยห้าสิบนะครับก็ลองทำดูได้นะใครที่ใช้งานทุกวันเนี่ยก็มีสิทธิ์เข้าร่วมตรงนี้ได้เลยตรงนี้เนี่ยเราสามารถดูสถิตินะครับที่ผ่านมาได้ว่าเราทำไปเท่าไหร่นะครับตรงนี้เนี่ยผมทำในส่วนของรายได้ Affiliate นะครับก็คือการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนเนี่ยก็อยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดเจ็ดสาม ดอลลาร์นะครับเป็นรางวัลรวมทั้งหมดนะครับสถานะนะครับผมมันก็จะขึ้นตรงนี้นะครับผมการจัดอันดับนะครับยี่สิบเก้า รายวันนะครับได้รับไปที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับเก้าชั่วโมงที่แล้วนะครับอันนี้ผมได้รับไปแล้วนะและก็นี่ครับสิบห้านะครับผมอันดับที่ สิบห้า หนึ่งจุดเจ็ด นะครับอันนี้การเรียกร้องเนี่ยกดเรียกร้องตรงนี้นะครับผมนี่ครับมันก็จะขึ้นตรงนี้ให้เรากดรับนะแล้วก็กระดานรายวันอันนี้อีกนะครับ ศูนย์ นย์จุดแปด ดอลลาร์นะครับนี่ผมยังไม่ได้รับนะเราต้องกดเข้ามานะครับเราต้องเข้ามาดูด้วยว่าตรงนี้เนี่ยเราได้รับรางวัลหรือเปล่าถ้าเราได้รับเนี่ยเราก็กดรับนะครับแต่ถ้าเราไม่ได้เข้ามาดูมันก็จะหมดอายุนะครับผมแบบที่มันขึ้นด้านล่างตรงนี้เพราะว่าผมไม่ได้เข้ามาดูเนาะอ่าตรงนี้นะครับก็เป็นตัวอย่างนะครับในการทำรายได้นะครับในส่วนของการจัดอันดับ Leaderboard นะแล้วก็ที่ผมไม่ได้รับเนี่ยก็ถือว่าหลายดอลลาร์อยู่นะครับถ้ารวมๆแล้วเนี่ยเพราะว่าผมไม่ได้เข้ามาเช็คดูว่าผมได้หรือว่าไม่ได้เพราะว่ากิจกรรมนี้เนี่ยมันก็มีให้เราทำทุกวันนะครับแบบรายวันแล้วก็รายเดือนนะครับนี่อย่างเช่นตัวอย่างเนี่ยหมดอายุไปก็เยอะนะครับ ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสี่ นะครับแล้วก็หนึ่งดอลลาร์นะครับอันนี้เป็นในส่วนของลำดับที่ผมกดเลื่อนมาให้ดูนะจากที่ประวัติที่มันแจ้งตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าหมดอายุไปก็น่าจะเยอะอยู่นะทุกคนนะครับมีหนึ่งดอลลาร์ที่ผ่านมาก็ได้รับไปแล้วด้วยนะครับอันนี้กดให้ดูนะว่าการที่เราไม่ได้เข้ามาเช็คบ่อยๆเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะครับพยายามนะครับเข้ามาดูรายวันแล้วก็รายเดือนนะว่ายอดเงินที่เราทำหรือว่าติดอันดับเนี่ยมันจะได้หรือเปล่านะครับเราจะดูอย่างไรว่ามันจะหมดอายุตอนวันที่เท่าไหร่แล้วก็เหลือเวลาอีกเท่าไหร่นะครับ Leaderboard อันแรกนะครับอีกยี่สิบสามวันนะครับแล้วก็อันที่สองอีกสิบสี่ชั่วโมงนะครับแล้วก็อันที่สามเนี่ยอีกยี่สิบห้าวันแล้วก็อันสุดท้ายนะครับสิบสี่ชั่วโมงนะครับผมก็ดูเวลาตรงนี้ได้นะมันจะมีเวลาบอกว่าอีกกี่วันอีกกี่ชั่วโมงจะทำการประกาศรางวัลนะครับผมก็ลองเข้ามาดูได้เลยโปรแกรมพันธมิตรนะครับผมก็คือการแนะนำหรือว่าการเชิญเพื่อนนะครับก็กดมาที่วัสดุนะครับส่งเสริมการขายตรงนี้เลยนะครับจะมีลิงก์การแนะนำของเรานะครับสามารถใช้ลิงก์นี้ในการโปรโมทแนะนำต่อได้เลยทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter ไลน์ YouTube TikTok โปรโมทต่อได้เลยครับประวัตินะครับผมก็จะเป็นในส่วนของการถอนเงินการฝากเงินทั่วไปตลาดเสนอรางวัลนะครับตามนี้แล้วก็กดเข้ามาดูได้นะครับอันนี้ก็เป็นรางวัลเนาะที่เราได้กดรับไปแล้วก็หมดอายุไปแล้วด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นการตลาดไม่มีนะครับทั่วไปนะครับยังไม่มีการถอนเงินนะครับก็ตรงนี้เลยนะครับสิบรายการล่าสุดเป็นเหรียญ Dogecoin ที่ไปนะอันนี้ก็ Dogecoin Bitcoin บ้างนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของการใช้งานของ CoinPayU นะครับใครสนใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับไปสมัครทำตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้ก็จะมาอัปเดตนะครับในส่วนของการทำเหรียญ Crypto ฟรีนะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับในส่วนของเหรียญที่ผมถอนไปเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของเหรียญ Dogecoin นะครับใช้กระเป๋า Bitkub นะในการรับเงินเพื่อนๆเนี่ยจะใช้กระเป๋าไหนก็ได้ในการรับนะครับไม่ได้จำกัดกระเป๋าใครที่ยังไม่มีกระเป๋าในการรับเหรียญ Crypto เลยเนี่ยก็ทำการสมัครให้เรียบร้อยก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็น Bitkub Binance บิทาซซ่า FaucetPay SatangPro นะครับก็ไปทำการสมัครก่อนได้เลยนะครับขั้นตอนวิธีการสมัครใน YouTube มีสอนเนาะสามารถค้นหาหรือว่าดูด้านล่างคลิปนี้ก็ได้นะครับราคาตลาดตอนนี้นะครับผมถือว่าราคาเนี่ยตกนะครับก็ก่อนหน้านี้ที่ผมถอนไปเนี่ยราคามันยังขึ้นอยู่นะครับราคา Dogecoin ตอนนี้อยู่ที่ห้าบาทจุดสี่สตางค์นะครับขึ้นไปสูงสุดที่ประมาณหกบาทเนาะเมื่อวานนี้นะครับอันนี้คือราคาตกนะตรงนี้นะครับก็เป็นเหรียญ Dogecoin ทั้งหมดที่มีอยู่ในกระเป๋าของ Bitkub นะครับประมาณ ห้าร้อย กว่าเหรียญนะครับ อันนี้ก็ได้รับมาฟรีนะครับผมทำฟรีไปเรื่อยๆเก็บสะสมทีละเล็กทีละน้อยเนาะอันนี้ก็เป็นยอดการถอนเหรียญ Dogecoin ที่เข้ามาในกระเป๋าของ Bitkub นั่นเองนะครับใครสนใจฝากกดไลค์คลิปนี้ให้ผมด้วยนะครับสำหรับช่องทางที่ผมใช้ในการทำเหรียญ Crypto Dogecoin เนี่ยผมถอนจากเว็บไซต์นี้เลยนะครับมีชื่อว่า Faucet Crypto นะครับก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการทำเหรียญ Crypto Dogecoin หรือว่าเหรียญ Crypto อื่นๆนะครับใครที่เคยสมัครของเว็บไซต์นี้แล้วเนี่ยก็ยังทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมส่วนใครที่ยังไม่เคยสมัครเลยก็สามารถกดลิงก์สมัครกันได้นะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดจะมีลิงก์การสมัครไว้ให้นะครับสามารถกดสมัครติดตั้งลงในเครื่องได้เลยในส่วนของขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับถ้าเราสมัครในส่วนของเว็บไซต์ Faucet Crypto ไม่เป็นเนี่ยก็จะมีคลิปแยกไว้ให้ด้านล่างนะครับตรงคำอธิบายด้านล่างคลิปวิดีโอสามารถกดเข้าไปดูได้นะว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของประวัติการถอนเงินครั้งล่าสุดนะครับที่ผมได้ลงคลิปการถอนไปเนาะอันนี้ก็เป็นยอด Dogecoin ที่ถอนไปเมื่อวันที่หกเดือนห้านะครับอันนี้เป็นยอดการถอนล่าสุดนะครับผมอ่าตรงนี้นะครับก็เป็นเหรียญ Dogecoin นะครับที่ผมถอนไป หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น นะครับในส่วนของเหรียญทองเนาะจะได้อยู่ที่ สี่สิบสองจุดแปดเก้าเก้า Dogecoin นะครับตามยอดตรงนี้เลยนะครับที่ได้รับเข้ามานะครับอันนี้การจ่ายเงินล่าสุดนะแล้วก็การจ่ายย้อนหลังทุกรายการนะครับที่ผมถอนไปเนี่ยก็เป็น Dogecoin นะครับผมตรงนี้เลยนะครับในส่วนเหรียญ Dogecoin ต่อมานะครับเรามาดูขั้นตอนในส่วนของการใช้งานนะครับว่าต้องทำอย่างไรถึงจะได้รับในส่วนของเหรียญ Crypto แบบนี้บ้างนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ใช้งานผ่านในมือถือนะครับไม่ว่าจะเป็น Android หรือว่า iOS รวมไปถึงในคอมพิวเตอร์เนี่ยก็ให้เราใช้งานผ่านตัว Google Chrome นะครับเพราะว่ามันสามารถแปลภาษาไทยได้นั่นเองเพราะว่าตัวเว็บไซต์เนี่ยมันเป็นเมนูภาษาอังกฤษทั้งหมดนะให้เราใช้งานผ่าน Google Chrome นะครับมันจะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยแบบนี้ได้เลยนะครับต่อมานะครับให้เรามากดที่เมนูหน้าแรกนะครับก็คือบ้านนะครับกดเข้าไปเลยตรงนี้เนี่ยจะมีในส่วนของการกดรับคะแนนฟรีทุกๆยี่สิบนาทีเราสามารถกดการอ้างสิทธิ์นะครับตรงนี้ในการรับคะแนนตรงรูปก๊อกน้ำตรงนี้ได้แต่ว่าเราจะต้องปลดล็อกจากการคลิกโฆษณา พี ที ซี ก่อนนะครับหรือการทำแบบสำรวจข้อเสนอต่างๆก่อนนะถึงจะทำการปลดล็อกตรงนี้ได้ตรงนี้เนี่ยก็จะมีแบบสำรวจที่มีอยู่นะครับเป็นการทำรายได้ในส่วนของคะแนนเหรียญทองเราสามารถดูตรงนี้เพิ่มได้นะครับและก็จะเป็นในส่วนของการทำในส่วนของการหมุนวงล้อนะครับจากการเล่นในส่วนของหน้าเว็บไซต์หรือว่าเข้าไปชมเว็บไซต์ต่างๆตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็จะมีข้อเสนอต่างๆนะครับที่เราสามารถทำเพิ่มได้อันนี้ก็เป็นการแก้ลิงก์โฆษณานะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำด้านซ้ายตรงนี้นะครับเริ่มจากเมนูแรกนะครับโฆษณา พี ที ซี อันนี้เนี่ยจะเป็นการคลิกเข้าชมเว็บไซต์โฆษณาต่างๆนะครับก็จะมีงานรวมทั้งหมดเนี่ยยี่สิบสองงานนะครับจะได้รับคะแนนเหรียญทองอยู่ที่สามร้อยสามสิบสี่ในส่วนของคะแนนนะครับวิธีการทำนะเราก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับก็จะมีโฆษณาทั้งหมดนะครับรวมไว้ทั้งหมดเลยหน้าต่างท่องโฆษณาแล้วก็เป็นแบบวิดีโอด้วยนะครับสำหรับวิธีการทำนะครับก็ให้เราดูเว็บโฆษณาตรงนี้นะครับจะมีเวลาบอกว่าใช้กี่นาทีกี่วินาทีในการเยี่ยมชมนะครับแล้วก็กดดูด้านหลังตรงนี้ได้เลยพอเรากดดูนะครับมันก็จะขึ้นในส่วนของหน้าเว็บขึ้นมาแบบนี้จากนั้นเนี่ยให้เรารอนะครับให้มันขึ้นติ๊กถูกแล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะมีเวลานับถอยหลังนะครับกดต่อไปได้เลย จากนั้นนะครับให้เรากดเปิดนะครับในส่วนของเว็บไซต์ในแท็บใหม่นะพอเราเปิดมาแล้วเนี่ยมันจะมีเวลานับถอยหลังอยู่ที่หน้าเว็บไซต์ของคอยอ่าของ Faucet Crypto นะครับนี่ครับมันจะขึ้นแบบนี้ จากนั้นเนี่ยให้เรารอนะครับแล้วก็ค่อยกากบาทปิดไปนะเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ได้รับคะแนนด้านล่างขวามือตรงนี้เลยนะครับคะแนนเนี่ยก็จะรวมให้เราที่ด้านบนซ้ายมือนะครับอันนี้คือการคลิกเว็บไซต์โฆษณา เมนูที่สองนะครับเป็นงานสังคมสงเคราะห์นะครับอันนี้ก็ยังไม่มีงานเข้ามาให้เราทำเราต้องรองานก่อนนะครับต่อมาก็จะเป็นในส่วนของแบบสำรวจนะครับในการทำเว็บไซต์ตอบแบบสอบถามออนไลน์ต่างๆเกี่ยวกับแบบสำรวจทั้งหมดเลยเราก็สามารถทำตรงนี้เพิ่มได้นะครับในการรับคะแนนก็ตั้งแต่หลักสิบถึงหลักหมื่นก็มีนะให้เราทำนี้เพิ่มได้สำหรับสายแบบสำรวจนะครับต่อมาอันที่สามนะครับก็จะเป็นในส่วนของข้อเสนอในการดาวน์โหลดแอปเกมต่างๆในการทำภารกิจใครที่เป็นสายเล่นเกมนะครับชอบดาวน์โหลดแอปในการทำภารกิจมากกว่านะครับก็เข้ามาตรงนี้ได้เลยนะครับทั้ง Android แล้วก็ iOS ดาวน์โหลดได้ในการดาวน์โหลดแอปตรงนี้เนี่ยแนะนำอย่างหนึ่งก็คือให้เรากดดูภารกิจก่อนนะครับอย่างเช่นเกมนี้นะ สองหมื่นห้าพันสองร้อยห้าสิบแปดจุดสองเก้า เหรียญทองนะครับเป็นคะแนนที่เราจะได้รับจากเกมนี้นะครับอ่ะเราก็มาเลื่อนดูนะครับว่าในกรอบนี้เนี่ยเขาเขียนอะไรบ้างนะครับดาวน์โหลดแอปนะครับลงในเครื่องก่อนแล้วก็ทำภารกิจนะครับตามที่เขากำหนดไว้เนี่ยภายใน สามสิบ วันเฉพาะผู้ใช้งานใหม่เท่านั้นนะครับในส่วนของการดาวน์โหลดแอปนี้นะใครที่เคยดาวน์โหลดแอปนี้ไปแล้วเนี่ยจะไม่สามารถดาวน์โหลดแล้วก็ทำภารกิจเพิ่มได้นะครับต้องเป็นคนที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดนะครับระดับภารกิจนะครับก็จะมี หนึ่งถึงเจ็ด ข้อนะครับแล้วก็ทำตามภารกิจตรงนี้ได้เลยนะครับเล่นให้ครบตามระดับเลเวลของแต่ละเกมเนาะก็อย่าเลือกเกมที่มันให้คะแนนเยอะนะครับอย่างเช่นเนี่ยหกแสนคะแนนทำไมถึงไม่ต้องเลือกนะครับอ่ะตรงนี้นะครับในข้อที่เจ็ดเนี่ยมันจะมีการซื้อแพ็กเกจนะครับ สิบเก้าจุดเก้าเก้า ดอลลาร์นะครับก็เกือบยี่สิบดอลลาร์แล้วนะครับหนึ่งดอลลาร์ตอนนี้เนี่ยอยู่ที่สามสิบเจ็ดบาทนะก็ไม่คุ้มที่เราจะทำการเติมนะครับหรือว่าซื้อแพ็กเกจในการทำภารกิจนะครับก็คะแนนที่มันให้เราเนี่ยมันอาจจะไม่ถึงยี่สิบดอลลาร์ด้วยซ้ำนะก็แนะนำให้เราเลือกแอปที่มันไม่ต้องเสียเงินในการทำภารกิจและกันเมนูต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของการแก้เว็บไซต์โฆษณานะครับเป็นลิงก์สั้นนะอันนี้เนี่ยจะมีทั้งหมดนะครับห้าเว็บไซต์ให้เราทำนะครับเว็บไซต์ละหนึ่งครั้งนะครับผมรวมเป็นสิบครั้งต่อหนึ่งเว็บไซต์นะครับมีมันมีให้เรากดนะครับศูนย์ทับสิบนะแล้วก็กดเริ่มแล้วก็ทำในการแก้โฆษณาได้เลยต่อไปก็จะเป็นในส่วนของข้อเสนอวอลนะครับสำหรับข้อเสนอวอลเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของเว็บไซต์นะครับที่เป็นเกี่ยวกับแบบสำรวจนะครับที่เป็นพันธมิตรกับเว็บไซต์ Faucet Crypto เนาะก็จะมี BitLab ซี พี เอ็กซ์ Profit Time War ต่างๆนะครับที่เราเคยใช้งานกันอยู่แล้วนะครับต่อไปก็จะเป็นความท้าทายนะครับในการทำระดับคะแนนนะครับหรือว่า อี เอ็กซ์ พี เนาะในการเลื่อนระดับเลเวลเปอร์เซ็นต์ของเรานะครับเพื่อที่จะให้เปอร์เซ็นต์การถอนเงินเนี่ยมันเพิ่มขึ้นนะครับต่อมาการถอนเงินนะครับถอนอย่างไรบางคนไม่เข้าใจเป็นมือใหม่ในการใช้งานนะครับในการถอนนะครับเราต้องมีในส่วนของคะแนนเหรียญทองให้ครบตามจำนวนขั้นต่ำของแต่ละเหรียญหรือว่าเหรียญที่เราต้องการถอนก่อนนะครับการถอนเงินนะครับสมมุติว่าเราต้องการถอนในส่วนของเหรียญ Dogecoin ราคาขั้นต่ำในการถอน Dogecoin เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพัน คะแนนนะครับ หนึ่งพัน เหรียญทองอันนี้ยังไม่บวกค่าธรรมเนียมในการถอนนะครับสมมุติเราอยากจะถอน Bitcoin เราต้องมี หนึ่ง หมื่นสองพัน คะแนนนะครับอันนี้คือคะแนนให้เราดูแล้วก็ให้เราสังเกตด้านหลังนะครับมันจะมีคำว่าถอนการซ่อมบำรุงแล้วก็จะมีจุดสีเขียวหรือว่าสีแดงขึ้นอยู่นะครับให้เราสังเกตที่จุดสีเขียวสีเหลืองสีแดงด้วยนะถ้ามันขึ้นสีเขียวแบบนี้คือเราสามารถถอนได้เลยนะครับเพราะว่าเหรียญในระบบเหรียญในเว็บไซต์เนี่ยมีเต็มแน่นอนแต่ถ้ามันขึ้นเป็นสีเหลืองอ่อนนะครับมันก็จะเริ่มหมดนะครับแล้วก็ถ้าเป็นสีแดงก็คือว่างเปล่านะครับไม่มีเหรียญให้ถอนนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวผมกดให้ดูเป็นตัวอย่างเนาะสำหรับเหรียญ Dogecoin กดเข้าไปพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับมันก็จะขึ้นการกรอกข้อมูลนะครับกดขั้นตอนต่อไปด้านล่างได้เลยมีการเพิ่มค่าธรรมเนียมอยู่ที่ห้าสิบคะแนนด้วยนะตรงนี้นะครับก็จะมีจำนวนคะแนนที่เรามีอยู่นะครับแล้วก็จะเป็นเหรียญ Dogecoin ที่เราจะได้รับนะครับแล้วก็ตรงคำว่าที่อยู่เนี่ยจะเป็นที่อยู่กระเป๋าเงินนะไม่ใช่ที่อยู่บ้านของเรานะครับเป็นที่อยู่กระเป๋าเงินให้เราใส่เพื่อที่จะใช้ในการรับเหรียญ Dogecoin เนี่ยเข้าไปที่กระเป๋าแล้วตรงนี้เนี่ยเราต้องไปเอาตรงไหนนะครับอ่ะสำหรับคนที่ยังไม่เคยสมัครกระเป๋าเลยต้องไปสมัครกระเป๋าก่อนนะครับ Bitkub SatangPro Binance ได้หมดนะครับกระเป๋าไหนก็ได้ที่สามารถเก็บเหรียญที่เราสามารถถอนได้นั่นเองสมมตินะครับผมใช้เป็น Bitkub ในการรับนะก็เข้ามาที่กระเป๋า Bitkub เลยจากนั้นเนี่ยก็ให้เรามากดที่เมนู Wallet นะครับที่เป็นรูปกระเป๋าเงินนะครับแล้วก็กดไปที่เงินของฉันนะครับผมการที่เราจะเอาลิงก์กระเป๋าของเหรียญ Crypto ที่เราจะใช้เนี่ยเราต้องทำการยืนยันตัวตนให้ผ่านก่อนนะครับทุกขั้นตอนเลยนะในส่วนของ Bitkub นะครับถ้าเรายังยืนยันไม่ผ่านเนี่ยตรงคำว่าฝากแล้วก็ถอนเนี่ยมันจะยังไม่สามารถกดได้นะครับเราต้องยืนยันให้ผ่านก่อนจากนั้นเนี่ยเราก็มากดฝากเหรียญนะครับพอเรากดฝากเหรียญเสร็จเนี่ยมันจะมีลิงก์ตรงนี้นะครับผมที่เป็นที่อยู่นะครับ Dogecoin address นะครับกดคัดลอกไปเลยจากนั้นเนี่ยก็วางลงในช่องที่อยู่นะครับแล้วก็กดขั้นตอนต่อไปนะครับจากนั้นเนี่ยก็จะกดตรงนี้นะครับผมยืนยันว่าเราจะทำการส่งการถอนเงินตรงนี้นะครับตามเครือข่ายหรือว่าลิงก์กระเป๋าที่เรากรอกไว้นั่นเองนะครับแล้วก็กดยื่นถอนได้เลยจากนั้นเนี่ยเราก็รอการตรวจสอบนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงอันนี้คือขั้นตอนการถอนเงินง่ายๆแค่นี้เลยต่อมาก็จะเป็นการอ้างอิงนะครับหรือว่าการแนะนำเชิญชวนเพื่อนในการสร้างรายได้เพิ่มเติมตรงนี้เราจะทำหรือว่าไม่ทำก็ถอนได้นะครับในการโปรโมทแนะนำเนี่ยจะต้องใช้ลิงก์ตรงนี้ในการโปรโมทนะครับจะได้รับค่าคอมมิชชั่น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของเพื่อนทั้งหมดเลยก็สามารถใช้ลิงก์นี้ในการแนะนำต่อได้เลยนะครับก็ทั้งหมดเนี่ยประมาณนี้นะครับในส่วนของการแลกเปลี่ยนอันนี้ผมยังยังไม่ได้ทดลองทำดูเนาะเพราะว่ามันเป็นการอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับอันนี้ผมก็เลยยังไม่ได้ทดลองนะครับน่าจะเป็นการ swap เหรียญนะครับน่าจะเอาเหรียญที่เรามีอยู่เนี่ยแลกเปลี่ยนเป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับเดี๋ยวผมต้องไปลองดูก่อนนะผมเลยยังไม่อยากรีวิวเท่าไหร่สำหรับการแลกเปลี่ยนตรงนี้แล้วก็ในส่วนของการทำโฆษณานะครับโฆษณาตรงนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นการลงโฆษณาในส่วนของหน้าเว็บไซต์ของเขานะครับน่าจะมีการเสียเงินด้วยนะอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันใครที่อยากลงโฆษณานะครับก็ควรอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนนะครับก่อนที่เราจะทำนะก็ฝากไว้เท่านี้นะครับในส่วนของ Faucet Crypto ยังจ่ายเงินปกตินะครับใครสนใจฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ